สวัสดีครับ THATA รีวิว วันนี้จะมารีวิวลูกบาสเกตบอล รุ่น BG 5000 ลูกบาสเกตบอลแบบหนังแท้ ลูกบาสเกตบอลแบบหนังแท้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ลูกบาสรุ่นนี้เนี่ยเป็นลูกบาสที่ดีที่สุดของลูกบาสเมาน์เทนเลย โดยลูกบาสรุ่นนี้เนี่ยข้อดีที่เสริมพิเศษมาเลยนะครับ ก็คือ ลูกบาสยิ่งเปียกยิ่งจับเข้ามือ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลามือเราเหงื่อออกเนี่ยลูกบาสลูกนี้ก็จะซับเหงื่อของเราทำให้บาสเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่จะทำให้เราจับเข้ามือยิ่งขึ้น นอกจากผิวสัมผัสด้านนอกจะเป็นหนังแท้แล้ว ชั้นรองจากผิวสัมผัสด้านนอกจะเป็นชั้นโฟม ซึ่งชั้นโฟมเนี่ยจะช่วยซับเหงื่อ นะครับบาสก็จะไม่ลื่น จะยิ่งจับเข้ามือเข้าไปอีก แต่ผิวสนามที่เหมาะสมกับลูกบาสหนังแท้นะครับ นั่นก็คือผิวสนามแบบโรงยิม แบบพื้นเรียบ ห้ามเด็ดขาดที่จะเอาไปลุยกับผิวสนามที่เป็นพื้นปูน ผิวสนาม outdoor หยาบๆ อันตรายมากเลยนะครับ ใช้แป๊บเดียวลูกบาสพัง แล้วจะหาว่าไม่เตือนกันนะครับ เพราะลูกบาสหนังแท้ไม่ได้ใช้สำหรับพื้นปูนนะครับ ขอย้ำกันเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ลูกบาสหนังแท้ในสนามที่เป็นสนามโรงยิมพื้นเรียบแล้วเนี่ย เวลาเหงื่อออกก็จะไม่ลื่น ความทนทานก็จะสูง กลุ่มนักบาสเกตบอลที่ชอบใช้ลูกบาสหนังแท้ ต้องบอกเลยว่าเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพแน่นอน เพราะว่าลูกบาสหนังแท้เนี่ยใช้ในการแข่งขันระดับประเทศ ระดับภูมิภาค ระดับเอเชีย ระดับโลก ก็คือการแข่งขันของฟีบ้านั่นเองที่มีตาอยู่บนนี้ของลูกบาสเมาน์เทนทุกอันเลยก็คือฟีบ้า Approve เพราะฉะนั้น ใครที่คิดจะซื้อลูกบาสรุ่นนี้ อยากเป็นนักบาสมืออาชีพ ใช้ลูกบาสลูกนี้เล่นในพื้นโรงยิมพื้นเรียบ ซ้อมในบ้าน ลูกบาสลูกนี้จับ และใช้งานได้เป็นอย่างดีคุ้มค่า แต่ราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับสำหรับรีวิวลูกบาสหนังแท้รุ่น BG 5000 ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ